สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหก ครับ ข่าวดีครับ ธกสเปิดโอกาสให้ลุ้นรวยถึงหกสิบล้านบาทแล้วนะครับเริ่มหนึ่งพฤศจิกายนวันนี้เลยนะครับ ที่ Facebook ธกส บี เอ เอ ซี Thailand นะครับได้ขึ้นข่าววันนี้บอกว่าเตรียมเปิดให้ฝากสลากออมทรัพย์อันนี้เขาขึ้นตั้งแต่เช้าเลยนะครับเราจะอ่านให้ฟังดังนี้นะครับเขาบอกว่าเตรียมเปิดให้ฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดถุงทอง ฝากเพียงหน่วยละ สองพัน บาทได้ลุ้นรางวัลถึงหกสิบล้าน อายุรับฝากสองปีครับ ครบกำหนดรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแถมได้ลุ้นรางวัลรวมสูงสุดต่องวด เจ็ดสิบเจ็ดล้าน หกแสนห้าหมื่น บาท เปิดเปิดรับฝากพร้อมกันหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเป็นต้นไปนะครับ ฝากผ่านธกส ทุกสาขาทั่วประเทศหรือฝากผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธกสทุกสาขาหรือที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะครับเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ฝาก สลากผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile และประสงค์จะ ออกบัตรสลากออมทรัพย์ครั้งแรกธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการออกบัตร สลากฉบับละยี่สิบบาทกรณีบัตรสลากสูญหายหรือชำรุดเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการออก ฉบับใหม่ห้าสิบบาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ สามารถ ฝาก หรือว่าซื้อสลาก ธกสชุดถุงทองได้แล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งถึงหกสิบล้านตรวจได้ถึงยี่สิบสี่เดือนสลากออกทุกวันที่สิบหกของเดือนนะครับประกาศผลทางเว็บไซต์ของธนาคารธกส และประกาศผล การออกรางวัล ที่ Facebook ธกส บี เอ ซี Thailand และสามารถตรวจผลได้ที่ทางแอป บี เอ ซี Mobile ก็ได้นะครับ สลากหมายเลขละ สองพัน นะครับ มีรางวัลที่หนึ่ง หกสิบล้านและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ตรวจทุกวันที่สิบหกของเดือนนะครับ ก็จะมีรางวัลที่หนึ่งแบบเลี่ยงหมวด หนึ่งรางวัลหกสิบล้านรางวัลที่หนึ่งต่างหมวดอีกสี่รางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน มีรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเลขท้าย สี่ตัวเลขท้ายสามตัวนะครับ ก็สลากจะออกทุกวันที่สิบหกของเดือนนะครับ ยกเว้นในเดือนมกราคมของทุกปีจะออกวันที่สิบเจ็ด นะครับ สำหรับผู้ซื้อสลาก ภายในไม่เกินวันที่สิบห้าของเดือน ก็ตรวจวันที่สิบหกเดือนนั้นได้เลยนะครับยกตัวอย่างใครเริ่มซื้อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ตรวจงวดแรกวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ สลากครบสองปีได้รับเงินคืน ทั้งได้ดอกเบี้ยด้วยนะครับ สลากหน่วยละ สองพัน นะครับซื้อหลายหน่วยก็มีโอกาส ถูกรางวัลมากขึ้นนะครับ ใครอยากจะลุ้นรวยหกสิบล้านก็ ติดต่อธกสได้เลยหรือจะ ซื้อผ่านแอป บี เอ ซี Mobile ก็ได้ครับ สวัสดีครับ